ครั้งนี้ที่นี่อ่างทองนะครับจะพาคุณผู้ชมได้มาสัมผัสคาเฟ่เปิดใหม่ที่ไม่ได้มีดีเพียงแค่เรื่องของขนมและก็เครื่องดื่มนะครับแต่ว่าที่นี่นั้นจะอบอวลไปด้วยบรรยากาศของของเก่าที่หาได้ยาก มาจิบชาหอมๆในบรรยากาศย้อนวันวานๆกันที่บ้านต้นมะขาม @ วิเศษชัยชาญตำบลศาลเจ้าโรงทองอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองแห่งนี้กันนะครับบ้านต้นมะขาม @ วิเศษชัยชาญแห่งนี้เกิดจากความตั้งใจของคุณแม่อั๋นแห่งครอบครัวช่างทองต้นมะขาม อันลือชื่อของอำเภอวิเศษชัยชาญที่มาเนรมิตพื้นที่แห่งนี้ ให้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับทุกคน ต้องบอกเลยนะครับว่าที่นี่นั้นเป็นอะไรที่มากกว่าคาเฟ่จะเรียกได้ว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ย่อมๆก็ว่าได้ครับ ที่คุณแม่อั๋นนะครับแนะนำเรื่องราวการทำเครื่องประดับจากอ่างทองและกรุงเทพมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2530 ยังคงความงามตามธรรมชาติของอัญมณีและเครื่องทองต่างๆ และเป็นผู้ที่ริเริ่มงานสานทองแท้ๆและงานทองลงยา อันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมาให้ชมกันด้วยนะครับ งานต้นแบบเครื่องประดับที่สะสมไว้ตลอดหลายปีนะครับได้ถูกนำมาจัดวางไว้ในตู้โชว์ไม้คลาสสิกดั้งเดิม ที่อำเภอวิเศษชัยชาญแห่งนี้กันอีกครั้งหนึ่งทำให้บ้านต้นมะขามกลายเป็นพื้นที่รวบรวมงานฝีมือ และเรื่องราวอันทรงคุณค่า รอให้ผู้มาเยือนได้มาชื่นชมไปพร้อมๆกัน กับการจิบเครื่องดื่มอร่อยๆไม่ว่าจะเป็นทั้งเครื่องดื่มน้ำชาแบบพรีเมียม ขนมโฮมเมดที่ทำสดใหม่ทุกวันจากฝีมือของคุณแม่อั๋นนะครับบอกเลยว่าอร่อยมาก หรือจะเป็นเครื่องดื่มอื่นๆ ที่นี่ก็มีพร้อมบริการนะครับ หากใครกำลังมองหาคาเฟ่ที่มีเอกลักษณ์บรรยากาศอบอุ่น และเต็มไปด้วยเรื่องราวดีๆนะครับ ไม่ควรพลาดที่นี่เลยกับบ้านต้นมะขาม @ วิเศษชัยชาญแห่งนี้นะครับ เปิดบริการนะครับแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นปิดทุกวันพุธนะครับ จะตั้งอยู่ก่อนถึงธนาคารกรุงไทยสาขาวิเศษชัยชาญ จอดรถริมถนนได้เลยนะครับ มาไม่ถูกพิกัดจะลงไว้ให้ใต้คอมเมนต์เช่นเดิมนะครับ หรือที่ต่อสอบถามได้ที่พี่จอยผู้ดูแลร้านนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 081 176 6997 นะครับ